สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดโมงเช้าค่ะเวลานี้ที่ประเทศสวีเดนมานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องเลยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ตามที่ขึ้นหัวข้อละค่ะพี่น้องค่ะพูดเรื่องปลอมๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาดามหน่อยก็เคยเจอมาแล้ว ค่ะพี่น้องคะเครดิตยกให้น้องตา family ที่ช่องพี่ตา family แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเช้ามามาดามหน่อยได้มาดูน้องตาเขามีการโพสต์ลงในส่วนของ YouTube ของสื่อ สาธารณะของน้องตาพี่ตา family นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยได้อ่านพอดีได้เห็นพอดีก็เอะใจขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันเป็นการที่เราโดนเหมือนกันมาดามหน่อยช่องฮักนะสวีเดนก็โดนเหมือนกันก่อนหน้านั้นก็มีการประกาศไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้คิดว่ามันน่าจะมีอยู่แบบนี้สืบเนื่องมาจากน้องตามีการก๊อปปี้ข้อความมีการแท็กข้อความขึ้นมาแล้วก็เอามาโชว์ขึ้นทาง หน้าหน้าเพจของน้องตาพี่ตา family นี่แหละค่ะพี่น้องขาว่ากรณีนี้เป็นการปลอมค่ะพี่น้องขาปลอมเป็นป้าถอนกกอกแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นชื่อไม่ว่าจะเป็นรูปภาพก๊อปปี้เป๊ะแล้วก็เอาไปเขียนเอาไปคอมเมนต์ ตอนที่เขามีการไลฟ์สดตอนที่เขาอะไรทำนองนั้นแหละค่ะพี่น้องคะที่น้องตา family ไปตามดูเพราะว่าน้องตา family เนี่ยมีการก๊อปปี้ข้อความให้เราเห็นอยู่นะเป็นการว่าการกล่าวเป็นการคอมเมนต์ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าป้าถอนทำไมไปด่าคนอื่นประมาณมันก็เข้าเหตุการณ์เดียวกันกับที่มาดามหน่อยเคยเป็นก่อนหน้านั้นเพราะว่ามีคนปลอมเป็นเอาไม่ว่าจะเป็นชื่อฮักนะสวีเดนเป๊ะแล้วก็เอารูปภาพเราเป๊ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปคอมเมนต์ข้อแรกก็คือไปคอมเมนต์ด่าหมอปลา family หมอปลาน้ำฟ้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหมอปลาน้ำฟ้าที่เขามีการไลฟ์สดอยู่แล้วก็ คนที่เข้าไปฟังเขาเยอะแยะมากมายแล้วก็อยู่ๆก็มีช่องฮักนะสวีเดนขึ้นไปเหมือนกับว่าไปตำหนิไปด่าหมอปลาน้ำฟ้าในการที่เขาไลฟ์สดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ยังดีก็คือมีการไหวตัวทันเพราะว่า มี เอฟ ซี บอกแล้วก็มีมี เอฟ ซี บอกมาดามหน่อยมามาดามหน่อยก็เลยขึ้นหน้าจอประกาศให้ฟังไม่งั้นก็คงจะเป็นการที่อาจจะมีการเข้าใจผิดได้ค่ะพี่น้องคะว่าเอ๊ะทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรยังไงที่เห็นแล้วมันเกิดปัญหามาดามหน่อยก็เลยทำการที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากประกาศค่ะพี่น้องคะอยากประกาศให้ทุกท่านทราบว่าอย่างนี้แล้วกันค่ะถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ช่องพี่ตา family เขาลงไปนี่นะคะพี่น้องคะว่ามีการยังเหตุการณ์นี้ยังมีการปลอมแปลงเป็นชื่อคนอื่นแล้วก็เอาชื่อที่ปลอมเนี่ยไปด่าคนอื่นอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็ไม่อยากให้เกิดจากมาดามหน่อยเพราะว่าการที่แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนมาดามหน่อยเองถ้าจะพูดตามจริงถ้าจะพูดถึงว่าการด่าการด่าของมาดอยมาดามหน่อยนี่คือคนที่เข้ามาในช่องของเราแล้วก็มีการมาเขียนไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือไม่ไม่ไม่มีไม่ ในกรณีที่ทำคลิปแล้วมีคนคอมเมนต์นั่นคือการด่าของเราก็คือด่าตรงๆแบบนี้ค่ะพี่น้องขาแต่อยากฝากไว้ค่ะพี่น้องขาว่าถ้ากรณีที่เป็นแบบที่น้องตา family พี่ตา family ลงว่ามีคนก๊อปปี้ป้าถอนแล้วก็ไปด่านี่แหละค่ะพี่น้องขาถ้าเป็นชื่อมาดามหน่อยก็อยากประกาศตรงนี้ไว้ว่าจะไม่มีตรงนั้นแน่นอนนะคะสักวันหนึ่งเราก็ไม่แน่ว่าผู้คนมากหน้าหลายตาอะไรยังไงกดเกลียดเครียดชังเราก็ไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดถ้ามีชื่อมาดามหน่อยไปแล้วไปคอมเมนต์ในการฟังคลิปนั้นไลฟ์สดนั้นหรืออะไรก็ตามที่เขาเขาลงสื่อสาธารณะแล้วจะมีช่องคำว่าฮักนะสวีเดนเข้าไปแล้วมีการคอมเมนต์อาจทำให้เสียหายคอมเมนต์ด่าทออันนั้นยังยืนยันว่าไม่มีเด้อพี่น้องเด้ออย่างนั้นก็อยากอยากจะฝากว่าถ้าไปเห็นช่องฮักนะสวีเดนไปช่องอื่นไปหาใครก็ตามหรืออะไรก็ตามที่เป็นช่องนี้ให้คิด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นการโดนปลอมชื่อปลอมหน้าตาปลอมก๊อปปี้ช่องว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องขาแล้วไปด่าคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ คนที่เข้าไปอ่านแล้ว มีการเสียหายอาจจะมีการมองมาทางมาดามหน่อยว่าเป็นคนไม่ดีประมาณอันนี้คือเรายังยืนยันว่าเราเข้าไปทุกช่องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดเราเข้าไปจริงกับพี่น้องคะแต่ถ้าเป็นการพูดจาที่โอเคทักทายให้กำลังใจนั่นคือมาดามหน่อยจริงแต่ถ้าบอกว่าชื่อนี้เข้าไปแล้วไปดงไปด่าอะไรยังไงใครจะไม่มีแต่ถ้าด่าก็คือด่าในช่องของตัวเองนี่ถ้าใครเห็นถ้าใครอะไรที่เห็นมาดามหน่อยไปก็กรุณาเข้าใจว่าเป็นการปลอมเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าเข้าไปชื่อของเราเข้าไปเพราะว่ามาดามหน่อยก็ไปทักทายทุกท่านทุกฝ่ายอยู่ ไปทักทายแต่ถ้าทักทายในทางที่ดีว่าโอ้ยินดีสวัสดีทักทายทุกท่านอะไรพวกนี้ก็คือไปให้กำลังใจทุกช่องนั่นน่ะมีอยู่ค่ะพี่น้องขาแต่ถ้าใครเห็นในกรณีเช่นเดียวกับที่น้องตา family พี่ตา family ที่ลงวันนี้ที่ขึ้นหน้าเพจวันนี้นั่นน่ะก็คือให้เข้าใจเลยว่าถ้าเป็นชื่อมาดามหน่อยจะไม่มีตรงนั้นยังยืนยันไม่อยากให้เข้าใจผิดเพราะว่าแคร์ความรู้สึกของทุกท่านทุกท่านว่ากับการที่ท่านทำโครงทำคลิปอาจจะดงจะด่าอะไรยังไงแต่ถ้าบอกว่ามีมาดามหน่อยไปผสมโรงแล้วก็ไปด่าทอไปเขียนอะไรที่ไม่ดีทำให้คนอื่นอ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดอะไรยังไงก็ขอโทษขออภัยไว้นะทีนี้ไม่มีค่ะพี่น้องคะขออนุญาตบอกกล่าวประกาศให้รู้ว่ามาดามหน่อยไม่มีแบบนั้นแน่นอนแต่ถ้าบอกว่าคุณเข้ามาแล้วมีการโค้งการเขียนอะไรยังไงถ้าด่าฉันจะด่าขึ้นเวทีแบบนี้หรือไม่ก็จะมีการโต้โต้ตอบกันในคลิปของตัวเองในส่วนของตัวเองในช่องของตัวเองเท่านั้นค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คืออยากฝากไว้นะคะเพราะว่าเห็นเมื่อเช้าน้องตาลงเราเองก็เออมันน่าจะมีเราอีกหรือเปล่าหรือจะสร้างกระแส ไอ้คนที่มันปลอมนะคะพี่น้องคะหรือจะสร้างกระแสทำให้เรามีปัญหาซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดอะไรยังไงเอาชื่อเราแล้วอาจจะไปดูไปด่าไปว่าไปกล่าวทำให้ผู้ที่อ่านผู้ที่พบเห็นอาจจะเข้าใจผิดหรือเจ้าของช่องคนที่ทำการดำเนินการไลฟ์สดหรือทำคลิปอยู่ได้อ่านแล้วอ้าวอีมาดามหน่อยทำไมถึงมาด่ากูว่าประมาณเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือขอฝากไว้นะคะพี่น้องค่ะโอเคเรามาอ่าเดี๋ยวมาดามหน่อยจะฝากบ่อยๆแล้วกันเพราะว่าเห็นน้องตาขึ้นแล้วมาดามหน่อยก็ขึ้นขึ้นหน้าเพจนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าน้องตามีการโพสต์ออกมาว่ามีคนปลอมอย่างที่ว่าเราก็ไม่ได้ยืนยันหรอกค่ะว่าใครเป็นคนปลอมอะไรยังไงแต่ถ้ามีคนปลอมอย่างเช่นน้องตาเขาเอามาให้ดูนี่คือปลอมเป็นป้าถอนกกอกแล้วก็ไปเขียนด่าคนนู้นคนนี้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ถ้าเป็นชื่อมาดามหน่อยก็ให้รู้ไว้ประกาศตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนของมาดามหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามีจริงก็คงจะเป็นการปลอมเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามาดามหน่อยขึ้นเวทีหรือทำการไลฟ์สดอะไรยังไงก็จะพูดบ่อยๆแล้วกันเพื่อที่จะให้ทุกท่านไม่เข้าใจผิดในตัวของเราเอง character ของเราเองไม่ใช่คนถ่อยๆที่จะไปปลอมตัวเป็นใครหรืออ่าเป็นตัวเราเองที่จะไปด่าคนอื่นไม่มีแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามถ้าเราทำการไลฟ์สดเราจะพูดบ่อยๆอีกทีเพื่อจะให้ทุกท่านทุกท่านทราบนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอขอบคุณไปยัง พี่ตา family น้องตาเนาะที่ขึ้นมาให้เรารู้อย่างน้อยเราก็จะได้ระมัดระวังประกาศให้กันรู้ทั่วกันว่ากับการที่แบบนี้มันยังมีอยู่ยังมีการปลอมแปลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ